สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด นี่วันนี้ผมอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะพามาดูด้านหลังครับรถยนต์ TOYOTA VIOS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น E ครับเกียร์ออโต้นะ นี่ด้านหลังเดี๋ยวไปดูกันเลยครับอ่า ครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Toyota ครับ Vios เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เบนซินนะเป็นรุ่น E ครับเกียร์ออโต้นะเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับสีบรอนซ์เงิน เป็นล้ออลลอยนะครับนี่ล้อแม็กนะ รุ่น E ครับ พาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ น็อต ฝากระโปรง ฝาหน้านะครับน็อตฝาหน้านะฝากระโปรงหน้าครับ นี่ น็อต ทั้งสองฝั่งยังไม่มีรอยขยับนะครับ คาน เดิมๆนะ ไม่มีชนหนักครับ อ่าคันนี้ยังไม่มียังไม่มีชนหนักนะด้านหน้านะครับ อ่ะผมพาดูรอบๆก่อน มีรอยเบียดนะครับ ด้านท้ายนะฝั่งคนขับนะครับด้านท้ายนะมีรอยเบียดครับก็ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้นะครับ ก่อนส่งมอบนะผมไม่ได้ให้ไปในสภาพแบบนี้นะครับ ทำการแก้ไขให้ครับนี่รอยครูดนะครับ ไม่ได้ชนหนักครับนะเป็นแค่รอยเบียดนะ แล้วก็มีจุดด้านหน้า ตัวนี้ รอยบุบครับ อ่า ไม่มีปัญหาครับรอยพวกนี้เราแก้ไขให้ได้นะครับ รอยเบียดเบาๆนะ นี่อ่า พอดีผมไม่มีกุญแจนะครับก็ ขออนุญาตดูในเอกสารนะ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะพับไฟฟ้าครับ กระจกบานสไลด์ปรับไฟฟ้าครับออโต้ฝั่งคนขับนะ เซ็นทรัลล็อกครับ เกียร์ อัตโนมัติครับ ระบบแอร์ วิทยุครับภายในเป็นเบาะผ้าครับ ผ้านะเป็นด้านข้างเป็นกำมะหยี่ครับนะด้านตรงกลางเป็นเป็นผ้าสีออก น้ำเงินนะครับออกสีอมน้ำเงินหน่อยนะ ด้านข้างขอบขอบจะเป็นกำมะหยี่ครับนะ ด้านหลังนะครับก็เหมือนกันนะเป็นเบาะผ้าครับ ผสมกำมะหยี่ อ่าพวกรอบๆคันนะผมดูให้แล้วนะครับ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะผมเปิดดูหมดแล้วทั้งสี่บานเลย จะมีแค่รอยตัวนี้ ครับ เป็นรอยเบียดนะแล้วก็รอยบุบนิดนึงนะครับเราแก้ไขให้นะ ทำให้กลับมาสภาพสวยเหมือนเก่าเลยครับ นี่รุ่น E ครับ น็อตฝาท้าย นี่ ยังเดิมๆอยู่นะยังไม่มีรอยขยับนะครับ นี่ ไม่มีชนหนักครับ ยาแนวก็ยังอยู่นี่ยาแนวเดิมจากโรงงานครับยางอะไหล่ ด้านข้างตัวนี้ผมก็ดูให้แล้วนะ ยาแนว ยังอยู่นะครับ นี่ยาแนวจากโรงงาน นะครับ ยังอยู่ครบ ไม่มีชนหนักนะครับ นี่ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะ ไม่มีชนหนักครับมีแค่รอยเบียดนะ เราทำการแก้ไขให้นะครับ กลับมาสภาพสวยเหมือนเก่าแน่นอน อ่าสำเนาเล่มครับรถยนต์เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับจดทะเบียน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ครับเบนซิน หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าครับ เจ้าของลำดับที่หนึ่งครับ นะ นี่สวยอยู่นะครับคันนี้นะ หน้าเดิมหลังเดิมครับ อ่ะขออนุญาต อึ๊บ ขออนุญาตปิดฝากระโปรง อ่าจะได้ เห็นรถคันจริงๆนะครับนี่ นะมีรอยบุบนิดนึงนะครับเราเคาะได้นะ กลับมาสวยเหมือนเก่าเลยนะครับ อ่ะผมให้ดูสองมุม รถเป็นแค่รอยบุบนะครับรอยบุบรอยครูดนะเราแก้ไขให้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นโดนเข้าไปถึงคานนะผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ซื้อนะแต่คันนี้สวยครับนะไม่มีชนหนักครับ มีแค่รอยครูดรอยบุบนิดหน่อยนะ ทำการแก้ไขให้นะครับอ่ะนี่ ดูทะเบียนนะครับกทนี้ นี่ อ่ะ โอเคประมาณนี้ครับผมครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Toyota Vios นะหรือกำลังมองหารถ Vios อยู่นะครับคันนี้ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เบนซินรุ่น E นะครับเกียร์ออโต้นะรถยนต์เป็นปี สองพันสิบห้า ครับราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับซื้อเงินสดไม่คิดแวตเพิ่มนะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ชำระเพียงแค่ค่าจัดค่าโอน ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ได้รถ ไปใช้งานแล้วนะครับผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะครับแปดสิบสี่งวดนะเจ็ดปีครับนะ นี่รถสวยๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากจะเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก นะครับติดต่อเซลปิ๊กครับนะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ